作者 作者 名词นะคะ แปลว่าผู้แต่ง แล้วเรามาแต่งประโยค 作者 กัน ผู้แต่งหนังสือเล่มนี้เป็นผู้หญิง ผู้แต่งคือ 作者 หนังสือเล่มนี้ 这本书 这本书 อันนี้จะเป็นตัวเต็ม ถ้าเขียนตัวเต็ม อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ 这本 แล้วก็书 นะ ถ้าเขียนตัวย่อ 这本 แล้วก็书 หนังสือเล่มนี้เป็นผู้หญิง 是女士 是女人ก็ได้ เรามาเขียนประโยคเต็มกัน ผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ 这本书 ผู้แต่งของหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม ต้องใส่ 的เข้าไปตรงกลาง 这本书的作者 ก็คือผู้แต่ง มันเป็นคำนาม คำนามก็ใส่ตรงนี้ได้เลย 是女人 คือผู้หญิง เขียนตัวย่อนะคะ อันนี้繁体字 อันนี้简体字 这本书的作者是女人 女人 โอเค ตามนี้เลยนะคะ สนใจเรียนบทเรียนคัดนะคะ เล่นเส้น ทักไปที่ @456mbexu เพจคัดจีนเคอปุ้ย ราคา 7,500 บาท 3 บทนะคะ 3 บทนี้มีอะไรมั่ง มีชื่อเส้น หลักการคัด แล้วก็จะมีในส่วนของคัดคำใช้บ่อยประมาณ 5,000 คำนะคะ ตรงนี้ วันนี้ถึง 23.00 น. นะคะ ให้ที่ 5,000 บาท ทักไปเลยค่ะ @456MBXU คัดจีนเครือปุ้ย คงปุ้ย 再见。